สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ Entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน ภาคบ่าย ภาคเที่ยงภาคเช้า ภาคค่ำภาคไหนๆนะ EP ไหนเราก็จะมีคุณนะคะ มาส่งความคิดถึงกันเป็น random นะคะ กับคอนเทนต์ในวันนี้ เขาเพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณมากในวันที่จะสูญเสียคุณไปดูสิ คุณพร้อมเทนะคะ เอาสิ อุ๊ยตะ สมุดไดอารี่สมุดจดนะคะบัญชีหนังหมาเขาว่า content topic จดเอาไว้ล่วงค่ะ หรือเขาอยากให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอ่ะ อุตส่าห์เลือกนางนี้มา คุณพร้อมเท คุณพร้อมลุย คุณพร้อมบวก คุณเป็นตัวแม่ตัวมารนะคะตัวมารดาค่ะตัวปังตัวตึงในย่านนี้ คุณบอกถ้าดีก็ดีไป แต่ถ้าไม่ถึงใจไม่ถึงไหน ฉันก็พร้อมเทนะคะกับความสัมพันธ์ situationship ไม่ชัดเจน คุณก็พร้อมเท แต่เขาเพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณในวันที่จะสูญเสียคุณไป คอนเทนต์น่ะไม่ใช่ทั้งหมดที่พูดนะ เขาเพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณมากในวันที่คุณจะเทนะคะก่อนอื่น ขออนุญาตครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทวยเทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่าน เป็นแรนดอมก็จริง ไม่มีกองไพ่เลือกก็จริง แต่ขอให้ไพ่นี้เชื่อมโยงกับทุกท่าน ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งเมื่อเช้ามีคอมเมนต์มาบอกว่าเมื่อวานพูดถึงกองหนึ่งกองไหนนะกอง3หรือกอง2ที่มีคุณแม่ห่วงเขาบอกแล้วคุณแม่จะโอเคไหมเราจะถามให้ในตอนนี้ด้วยว่าปัญหาของพวกคุณน่ะทำไมคุณถึงพร้อมเททำไมเขาถึงเพิ่งรู้ตัว แล้วพวกคุณมันมีปัญหาอะไรกันนักหนา ขยาย นะคะ เพราะเมื่อเช้ามันจะกินเวลาเด็กอื่นไงคุณเลยไม่ได้ถามให้เนาะ เป็นการสุ่มจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง อยากตรวจสอบดวงชะตาเป็นการส่วนตัวหรือมีคำถามที่ซับซ้อนทักมา ขอดู โจทย์ ตั้งโจทย์ไปแล้ว แต่ขอดูที่มาที่ไป ความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยซิในอดีตการที่ผ่านมา มันตะการตาแค่ไหนอย่างไรขอดูก่อนจะมามอยเรื่องเพื่อนกับแฟนเพื่อนเนี่ยนะ ขอดูเคล้าโครงเรื่องของพวกคุณซิ ที่มาที่ไปมีปัญหาด้านการเงินเนี่ย financial and career give your relationship and chance นะฮะ free yourself past life relationship และ deception โอเค ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ ใต้สำรับเป็น wedding ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยนะ มีปัญหา ให้ต้องแก้ล่ะ ในอดีตนั้นมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยว ครอบครัวความรักมันก็เลยไม่ลงล็อกเท่าไหร่ มีเรื่องต้องปลดล็อก คุณและเขาไม่ได้พูดความจริงกันทั้งหมดโกหกกัน เรื่องเงิน deception มีการปิดบังซ่อนเร้น เรื่องเงินเอาเงินไปซ่อนเหรอ หรือว่ายังไงนะ ความสัมพันธ์นี้มีปัญหา แต่ทำไมถึงมีปัญหา ปัญหานั้นอาจจะเกิดจาก เรื่องของการเงิน เรื่องของการไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ปิดบังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่าง คุณกับเขาเคยให้โอกาสกันมาแล้ว นะคะ ให้โอกาสกันมาแล้ว เพราะว่ามันเป็นความผูกพัน พวกบางคู่อาจจะแต่งงานกันแล้ว บางคู่อาจจะเป็นแค่ความฝันยังไม่ถึงจุดนั้น แต่ทำไมถึงคนนี้ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำไมเราถึงให้โอกาส เพราะว่าพวกคุณเป็น past life ไง เป็นอดีตชาติของกันและกัน ชาติที่แล้วอาจจะเป็นคนที่ไหนเนี่ย Stonehenge ที่อังกฤษ มีความผูกพันกันที่ตรงนั้นเกิดเป็นคนที่นู่น แล้วก็ผูกพันกันมา มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือทำให้มาพบเจอกันอีกนะคะ ในวันนี้ทั้งที่มีปัญหาแต่เรายังคงอยู่ อยากจะแก้ปัญหาไปด้วยกันค่ะ มาดู อันนี้คืออดีตเนาะ อาจจะรวมถึงอดีตชาติด้วย ค่ะ มาดูหลังจากนี้ล่ะ นี่คือปัญหาของพวกคุณ แต่ในวันนี้เขาไม่ยอมสูญเสียคุณไปอ่ะ เพราะความผูกพัน หรือเพราะอะไรนะคะ เขาเพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณมากในวันที่จะสูญเสียคุณไป ความรักความผูกพัน มันยิ่งชัดเจนตอกย้ำขึ้นในวันที่คุณจะไป ชัดขึ้นภาพจำมันชัดขึ้นชัดขึ้น เขาเพิ่งรู้ว่าตกหลุมรัก ว่ารักคุณ ไม่ใช่ตกหลุมรักสิ อันนี้มันรักลึกซึ้งกันไปแล้วเนี่ย ถึงไหนถึงไหนแล้ว ค่ะ มาดูว่า แล้ว ทำไมนี่คือสาเหตุเนาะ เพราะความผูกพันจากอดีตชาติด้วย จากชาตินี้ด้วย ที่เขาเพิ่งรู้ตัวว่าทำไมเขาไปทำอะไรอยู่ไหน ทำไมเพิ่งรู้ตัว ว่ารักคุณ เขาคิดช้าไง อันนี้คือเขาแล้วนะ สองดาบ Nine of Wands Seven of Pentacles Two of Wands ทำไมเขาเพิ่งรู้ เขามัวแต่ทำงาน งานเยอะ เป็นคนคิดช้าด้วย เวลาจะคิดจะทำอะไรแต่ละอย่าง ทำแต่งานมุ่งมั่นอยากให้ประสบความสำเร็จเลยมองข้ามตรงนี้ไป ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะ แต่เขาเอาใจไปใส่เรื่องงานมากกว่าทำแต่งานคิดแต่เรื่องงานให้ตัวเองประสบความสำเร็จ เขาเพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณและสูญเสียคุณไม่ได้นะคะในวันที่คุณจะจากไป ค่ะ มาดูอีก ถ้าเขาเพิ่งรู้ตัวแล้วเขาจะทำอย่างไรคะ หลังจากนี้เนาะหรือเขาอยากบอกอะไรคุณไหมในสิ่งที่เขาเพิ่งรู้สิ่งที่เขาอยากบอก อย่าไปไหนเลย อยู่ด้วยกันตรงนี้แหละ ไอ้คันจะบอกอะไรไหมเรามองว่าเขาไม่พูดเนาะ เขาน่าจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง ค่ะ Devil โอเค7ถ้วย Hanged Man ราชินีไม้9ถ้วยและ King of Swords อ่ะ เขามีคำพูดอยากจะพูดคุณกับคุณมากมายแต่ถามว่าจะพูดไหมอาจจะไม่พูดให้คุณดูการกระทำดีกว่าหลังจากนี้เขาจะ action ให้คุณดูเยอะแยะเลยแหละว่าจะทำนู่นนี่นั่นให้มันเห็นเป็นรูปเป็นธรรมชัดเจนขึ้นในความสัมพันธ์จะไม่ เอาใจออกห่างจะไม่เอาตัวออกห่างจะไม่ไป มุ่งมั่นใช่อาจจะต้องทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตงานก็ต้องทำแต่คุณก็ต้องดูแล เขาจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวอีกแล้วหลังจากนี้เขามีคำพูดหวานหูไหมคนนี้อาจจะพูดไม่ค่อยหวานแต่เขาอยากให้คุณรู้ไว้เสมอว่าเขาจะทำตัวติดคุณ เขาคิดถึงคุณค่ะเขาขาดคุณไม่ได้ในวันนี้สิ่งที่เขาจะทำเนาะ reaction หลังจากนี้หลังจากที่คุณพร้อมเทเราจะดูเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าคุณจะเทอะไร สิ่งที่คุณแสดงออกไปอ่ะ เขาจะทำยังไงคะ reaction ของเขาเนาะ เขาจะเกาะเพื่อนคุณหมายถึงไม่ใช่จะไปจีบเพื่อนคุณนะจะตามติดกระแส สามถ้วยและสามเหรียญจะใส่ใจจะไปสอบถามว่าคุณชอบไม่ชอบอะไรเขาจะแอบทำ ไม่ให้คุณรู้ค่ะเขาน่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณสองถ้วย สามไม้เขาจะไปปรึกษาเพื่อนคุณ หุ้นส่วนคุณคนที่สนิทคุณแต่จะแอบทำ ค่ะมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณแน่นอนค่ะหลังจากนี้เราจะดูว่าย้อนกลับไปที่คุณคุณทำอะไรให้เขาทำไมเขาถึงเพิ่งรู้ตัว คุณทำอะไรให้เขาตอนไหนคุณนิ่งคุณเงียบคุณหายคุณไม่ตอบคุณเอาใจออกห่างอ๋อคุณนิ่งบ้าง คุณบอกว่าอันนี้เป็นคุณแล้วนะ <laughs> Emperor คือแบบช่วงนี้ขาขึ้นไง ดวงดาวเปลี่ยนแล้วก็จะประสบความสำเร็จและดวงสว่างไสวแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณบอกว่าอันนี้คือคุณนะในสิ่งที่คุณทำนะ ฉันก็สวยก็หล่อฉันมีเสน่ห์ฉันพราวนะจะบอกให้ฉันก็ ใช่ฉันคิดมากฉันเครียดฉันมีภาระแล้วไง ฉันก็ไม่ต้องง้อใครเป้าวะฉันอาจจะเซ็กซี่ขนาดนี้ ฉันก็มีคุณค่านะคุณเห็นคุณค่าตัวเองไง คุณเริ่มกลับมา นิ่งบ้างพี่หินเนี่ยเด็กถือเหรียญและคิงเหรียญเนาะตรงนี้เด็กไม้10ไม้ Emperor ไพ่พวกนี้อัตตา หน้าที่ภาระหรือความมีเสน่ห์หรือความมั่นคงคุณเริ่มนิ่ง พอคุณนิ่งปุ๊บ เขาเห็นคุณค่าคุณขึ้นมาทันทีเขาเริ่มนึกออกว่าชาติที่แล้วรักกันยังไงหรือชาตินี้แหละ หนี้สินหรือความลับหรืออะไรที่เคยทำเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยเสียแน่เสียคุณไปแน่ๆมันแย่แน่ๆถ้าชีวิตที่มันไม่มีคุณเนี่ย เขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือพอคุณเริ่มนิ่งถ้าท่านใดที่ยังไม่นิ่งลองนิ่งดูนะแต่นิ่งให้มีชั้นเชิงไม่ใช่นิ่งแล้วเขาหายก็นิ่งหายกันไปเลยนะ นิ่งสักระยะหนึ่งคุณจะต้อง เหมือนเกมอย่าว่าเป็นเกมเลยความรัก เหมือนคู่ต่อสู้อ่ะเหมือนเล่นเกมเล่นฟุตบอล เล่นกีฬา เราจะต้องรุกบ้างรับบ้าง มีชั้นมีเชิงเหมือนต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยเราลุยแล้วเราบวกแล้วเราทำเต็มที่แล้ว แล้วมันก็เหนื่อยเป้าวะทำงานในความสัมพันธ์อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คุณทำเต็มที่แล้วคุณค่อยนิ่งนะไม่ใช่ฉันก็เลิศอยู่บนดาวนี่แหละฉันไม่เคยทำอะไรเลยแล้วก็นิ่งรอมันไม่เกิดขึ้นนะคะแอบรักเขาอะไรอย่างเงี้ยมันคนละ สถานะเนาะมันจะต้องสำหรับคนที่ทำงานมาเยอะแล้วอะในความสัมพันธ์ จนเหนื่อยจนท้อละจนไม่ไหวอะคุณลองนิ่งดูมันได้ผล เขารู้เลยว่าเขารักคุณในวันที่ไม่มีคุณเฮ้ยไม่มีใครถามหาไม่มีสติกเกอร์ไม่มี อาหารการกินไม่มีใครดูแลมันคิดถึงสิมันขาดอะไรไปอะไรเงี้ยค่ะ มาดูอีก แล้ว เขารู้สึกอย่างไรกับคุณลึกๆในใจเขาวันนี้ ที่ไพ่บอกว่าเขารักเขาชอบเขาหลงจริงไหมเขารู้สึกยังไงลึกๆในใจวันนี้9เหรียญ4ดาบ Nine of Pentacles Judgment และ6ดาบบอกแล้ว เขาเจ็บปวดปางตาย10ดาบ10ดาบสำหรับนี้ดาบปักอยู่ที่หน้าอกนะไม่แทงขั้วหัวใจหรอกมันอาจจะทะลุไปถึงหัวใจแทงข้างหลังทะลุหัวใจก็ไม่รู้ แต่แทงข้างหลังดีกว่าแทง <laughs> ดาบนะจ๊ะโอ้ไม่พูดต่อแล้วนะเบรกล้อล่างเลยคุณ นะหวานพูดอะไรก็ผิดคิดเอากันเอาเองโตๆกันแล้วจ้ะ นี่คือความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนาะ หลังจากที่คุณนิ่งไปแล้ว เฮ้ยคุณมันเลิศคุณมันสวยคุณมันหล่อยิ่งคุณดูพราวคุณดูมีเสน่ห์จังเลยเวลาที่คุณอยู่คนเดียวอะตอนอยู่ใกล้ๆทำไมไม่รู้สึกพอคุณจะไปแล้วตายแล้วเครียดสิผีเสื้อบุญบินวนเต็มท้องเลยแบบเครียดเอาออกจากหัวไม่ได้คิดถึงอยากกลับมาอยากได้นู่นนี่นั่นอยากแต่งงานคิดถึงภาพแต่งงานและ เตรียมจัดละอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงความหลังครั้งเก่าคิดถึงคุณ ในวันนี้เขารู้สึก ขาดคุณไม่ได้ดีกว่ามันมากกว่าคำว่ารักอีกคุณ มา ทีนี้แล้ว ถ้าขาดไม่ได้แล้วเขาจะทำอย่างไร อนาคตอันใกล้นี้นะ เขาจะเอาชนะใจคุณยังไง ถ้าเขาเพิ่งรู้ตัวว่าขาดคุณไม่ได้แล้วเนี่ย เขาจะพยายามในความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหน King of Wands เขาก็จะทำอะนะ The Death เขาจะทำเขาจะไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน อัศวินถ้วยเขารักคุณ10ถ้วยเขาจะต้องให้คุณอยู่เป็นครอบครัวเขาจะ action ค่ะโอเคตะกี้คำถามที่ค้างไว้ต่อจากเมื่อเช้าที่เขาบอกถามให้หน่อยว่าคุณพ่อคุณแม่เขา จะโอเคไหม มาดูค่ะถ้าแม่เขาไม่ค่อยชอบคุณหรือไม่ใช่ไม่ชอบอะนะ แค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือถ้าเป็นต่างชาติในคอนเทนต์ ในคำถามที่ข้างล่างเนี่ยเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาแบบเขาเป็นคนต่างชาติมีความแตกต่างทีนี้เขาก็ไม่ได้ไม่ชอบไม่ได้จงเกลียดจงชังเพียงแต่ว่า ถ้าเลือกได้เขาก็อยากเลือกแบบ คนแถวบ้านเขาอะไรเงี้ยโอเค ครอบครัวเขา รู้สึกยังไงกับคุณ ก็รู้สึกเฉยๆนะ นิ่งๆอยู่ดูก่อน ก็ไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรนี่ ก็ ลูกรักใครก็รักคนนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยวันเขาอาจจะนิ่งๆไม่ได้สนใจแต่จริงๆเขาสังเกตปฏิกิริยาคุณเนาะ High Priestess Hermit Queen เหรียญ Queen ดาบเนี่ยแล้วก็หนึ่งดาบเหมือนกับลูกรักใครก็รักคนนั้นเพียงแต่ว่าวันนี้ถ้านิ่งไม่ใช่ว่าเขาเกลียดไม่ชอบนะ เพียงแต่เฉยๆดูไปก่อน เหมือนกับสมัยนี้เขาก็เปิดกว้างแหละคุณ นะคะ โอเคมาดูกันอีกแล้ว แล้วที่บ้านคุณน่ะชอบเขาไหม ทำไมพวกคุณถึงพยายามที่จะ ถึงเมื่อก่อนถึงมีปัญหาน่ะอันนี้บ้านเขา ก็เฉยๆมากกว่า มาดูบ้านคุณบ้างผู้ใหญ่ ไม่ชอบ ญาติพี่น้องคุณไม่ชอบให้ใครมาทำร้ายลูกแล้วถ้าเกิดเคยเห็นคุณร้องไห้เจ็บปวดเนี่ยนะเขาค่อนข้างที่จะ ไม่พอใจเป็นอย่างแรงอยากให้คุณเทยุส่งนะจ๊ะตะกี้เราเอา the ราชินีถ้วยที่เทหนึ่งถ้วยนะจ๊ะ The Star สำหรับนี้เทสองจ้ะคูณสองไปเลยคุณอย่าได้เอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่เนาะ เหมือนกับดึงออกมาสองใบละ เขาเครียดอะญาติผู้ใหญ่คุณ ไม่ชอบแฟนคุณ ถ้ารับรู้สักนิดนึงว่าเขาทำร้ายคุณเขาจะยุให้คุณออกมาเลย เขาไม่ชอบคนเก่าแบบนี้ ค่ะ ก็ทำยังไงถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเราต้องขยายไหมไม่ต้องก็แค่ไม่เอาเรื่อง ร้อนเรื่องในบ้านเรื่องที่เราทะเลาะกันน่ะไปเล่าให้เขาฟังแค่นั้นเขาไม่ต้องคิดมาก เนาะถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆถ้าเคลียร์กันได้ก็เคลียร์กันไปก่อนเพราะว่าเอาไปเล่าให้เขาฟังกลายเป็นเขาจะแบบฝังชิปเข้าไปข้างในเขาจะ เกลียดคุณแล้วเวลามีปัญหาก็จะยุไม่ใช่เกลียดคุณเกลียดแฟนคุณอ่ะ เขาก็จะยุส่งทีนี้ แล้วอารมณ์เวลาเราอารมณ์ขึ้นมันเตลิดมีคนมายุนะสะกิดนิดนึงไปเลยนะจ๊ะ นะคนอยู่กันสองคนน่ะสามีภรรยา ทะเลาะกันให้ตายก็กลับมาดีกัน แต่ถ้าเกิดมีญาติหรือไปอยู่บ้านญาติขึ้นมามีคนมายุส่งนะ ห่างกันตัดกันได้ง่ายๆเลยทีค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันต่อเนาะว่า คุณล่ะคะ ถ้าเกิดมีปัญหากันบ่อยๆ ญาติฝ่ายนู้นฝ่ายนี้หรือเหมือนความสัมพันธ์เนี่ยมันอื่นๆเนาะ จริงๆแล้วคุณต้องการอะไรจากเขาคะจากความสัมพันธ์นี้ คุณก็พร้อมเทจริงๆ พอถามถึงคุณเราเอาไพ่อันนี้มาตั้งต้นใช่ไหมคุณก็เห็น คุณก็พร้อมเทนะ ถ้าไม่ปรับตัว ถ้าไม่เข้ามาพูดแบบให้ชัดเจน คุณก็ไปได้เลยจ้ะ รักก็ส่วนรัก แต่ก็พร้อมจะพักนะจ๊ะ ถ้าไม่เคลียร์ โอเค โอ้ สวยมากค่ะ เลิศมาก เอ็มเพสแต่คุณก็หวังเนาะ ว่าจะมีความสุข ผู้หญิงผู้ชายการที่ได้ตัดสินใจคบหาเราก็ไม่อยากเริ่มต้นบ่อยๆเราไม่อยากเสียเวลาเนาะ คุณพร้อมเท แต่คุณก็หวังว่าเขาจะกลับมาดี แต่คุณก็หวั่นใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันจะดีจริงไหม มันจะดีได้จริงไหม หรือเรามันจะพร้อมโสดอะไรอย่างเงี้ย หรือเราจะเกิดมาเพื่อ อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สับสนนะ มาดูค่ะ ไพ่สรุปแล้วนะ คุณและเขาแนวโน้มความสัมพันธ์ อนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณไพ่อยากบอกอะไรและเขาเนาะ เหมือนกับช่วงนี้อาจจะมีวิบากกรรมเหรอ อุปสรรคปัญหาจากอดีตชาติเนี่ย past life ไม่รู้ทำอะไรกันมา ต้องปลดล็อกกันอยู่ เหนื่อยอยู่หนักใจอยู่ อาจจะต้องทำบุญเนาะ เจ้ากรรมนายเวรตามติด เก้าไม้หนึ่งไม้ แต่จะผ่านพ้นไปได้ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนี่ย จะดีค่ะ ทำบุญ เสริมดวง ทำด้วยกันเลยชวนกันไปทำบุญนะคะ ช่วงนี้ แต่ จะดีค่ะ อนาคต justice ความมั่นคง ทางด้านการเงิน ความสุข ความรักจะกลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ มาดูแล้วไพ่ Oracle อยากบอกอะไรคุณเราจะเปิดอะไรละวันนี้ อันนี้เปิดไปแล้วโรแมนติก มีอะไรที่ไพ่อยากบอกคุณเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ Continuous Wisdom Mentality Event Intention this event commitment ด้วย discovery และ ตรงนี้จะเป็น power ถ้าอยากบอกอะไรคุณเหรอ คุณและเขาเนี่ย มีความเป็นคู่ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน แต่เป็นคู่ที่เหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่เมื่อวันหนึ่งเร็วๆนี้พวกคุณจะได้ commitment หรือ จะเห็นคุณค่าในกันและกัน อันนี้เข้ากับคอนเทนต์มากคือ เขาเพิ่งรู้ตัวว่าคุณมีค่า เขาเพิ่งรู้ตัวในวันที่จะเสียคุณไป เขาเพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณมาก ก็ได้ แล้วเขาไม่ยอมปล่อยคุณแน่นอนค่ะ คุณอยากถามอะไรไหม หรือจะเปิด Angel Answer ให้คุณด้วย เผื่อเราถามให้คุณไม่หมดเนาะ คำถามที่หนึ่งเกี่ยวกับเขาหรือเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะ ผู้อ่านไม่ทราบค่ะ จะถามให้เฉยๆคำถามที่หนึ่ง เอามาละ Helpful people คุณอยากได้อะไรอ่ะ คุณต้องให้ก่อน ถึงจะได้สิ่งนั้นคำถามที่สองค่ะ Recovery ลองกลับไปถามคำถามที่หนึ่งอ่ะ ใช่คำถามคือเหมือนกับได้ทุกอย่าง คำถามที่หนึ่งให้ช่วยคน ยิ่งช่วยคุณยิ่งได้คำถามที่สองเหมือนกัน อยากได้คำถามที่สองก็ยังต้องช่วยอยู่ ส่วนคำถามที่สามได้ค่ะ มันคือของคุณ Yes ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคง ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ผู้อ่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ